แร็กคูนหิวโหยกับค่ำคืนแห่งการค้นหา ในค่ำคืนเงียบสงัด แร็กคูนตัวน้อยเดินอยู่ลำพังในตรอกมืดแสงไฟจากเสาไฟสลัวสะท้อนกับขนของมันที่เริ่มยุ่งเหยิงเพราะความเหนื่อยล้าท้องร้องโครกครากแต่มันก็ยังไม่พบอาหารเลยสักนิดถังขยะที่เคยเต็มไปด้วยเศษอาหารวันนี้กลับว่างเปล่าอย่างผิดปกติไม่ยอมแพ้มันย่องเบาไฟ ปีนขึ้นไปบนหลังร้านอาหารหวังเจอของกินสักชิ้นแต่มันกลับโดนแมวเจ้าถิ่นคำรามใส่และไล่ตะปบจนมันต้องรีบหนีสุดชีวิตกระโดดลงจากลังไม้แล้ววิ่งลัดเลาะกลับออกมาอย่างหัวใจเต้นแรงเหนื่อยและหิว มันนั่งพักใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นั่งลงตรงหน้าก่อนจะยื่นขนมปังครึ่งแผ่นในมือให้มันจ้องมองด้วยความประหลาดใจ แร็กคูนค่อยๆยื่นมือไปรับขนมปังมากินอย่างช้า ขณะเดียวกันก็ส่งสายตาขอบคุณให้เด็กคนนั้นเล็กน้อย เด็กน้อยยิ้มโลกในค่ำคืนนี้ดูจะอบอุ่นขึ้นมานิดหนึ่ง